โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเหมือนฝันชาแนล เราอยู่กันที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะทุกคน ไปดูกันเลยว่า อี พี นี้จะมีอะไรสนุกๆบ้าง ไปดูกันเลย let's go
เงียบ
สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยาก
ตัวนี้มันจะมาเอา หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับพี่คาปิบาร่า แครอทหมดแล้ว จับได้นะ
น้องมันพันชาแนล
พี่เขากำลังให้อาหารนกอินทรีนะทุกคน ดูดิ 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 อุ้ย อุ้ย โหดมาก นกอินทรีทะเล เชรดเตอร์
รักรักอ่ะ คือ น่ากลัวมากเลย
ดูมันเดินดิเดง ดูมันเดินดิเธอ ดูดิ ดูดิ มันเดินไม่เหมือนนกเลยอะ
น่ากลัวมาก
มันโหดมากเลยแม่
หนูปิดหูเฉียงเลย แล้ว
นี่ก็จะเป็นนกอินทรีนะทุกคน
มันน้องนิชีเหรอ หนูไปดูต่อได้ไหม
เท่มาก มันกินปลาใหญ่เลยอะ นกอินทรีกินปลา
โดยชีเหรอ
ใช่ค่ะ
ยักษ์อินชีเหรอคะ
ใช่นกอินทรีค่ะ อย่ามือไปจับลูก อย่ามือไปจับกรงไม่ได้
ทำไมล่ะ
นิ้วขาดดิ นี่นกอินทรีหัวขาวนะเพื่อนๆ
อืมกับ
เพื่อนๆเห็นไหม เท่มาก โคตรเท่อะทุกคน
ทำไมอะ
พระเจ้า เสือขาวทุกคน
เสือขาวเหรอ เสือขาวน่ารักอ่ะ
เพื่อนๆดูเสือขาวโชว์ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ดูเสือนี้สิเสือนี้มีลายด้วย
ว้าว ตัวใหญ่มาก
เสือดำจับเสือดาว
นี่เสือดำนะทุกคน
จับเสือดาว
Okay.
ว้าว
เสือดำจับ
ทุกคนดูดิ อย่างเท่
เท่เหรอ เนี่ยตัวนี้เท่
หนูจะเข้าไปใกล้
ทำไม มันไปบอดน้ำอยู่ใช่ไหม
ไฮยีน่าตัวใหญ่มากเพื่อนๆ
เปลี่ยน
ไฮยีน่า
อะไรนะ โอ้โห
เธอมาดูไฮยีน่าดิ
ต้องรัดคำขาดด้วย แม่รัดเข็มขัดหน่อยได้ไหม
โอ้ my
ขาต้องรัดเข็มขัด
น้องมันฝันดูดิไฮยีน่าตัวใหญ่มาก
อะไรคะ คะคะ คะ
เนี่ยมันจะชอบแย่งสิงโตกินอาหาร
อันนี้มาในทางนี้ เขา
เฮ้ย เฮ้ยมันดมกลิ่นป๊าป๊าทุกคน มันคิดว่าป๊าป๊าเป็นอาหาร มันดมกลิ่นป๊าป๊า
เฮ้ยยา เราให้อาหารสิงโตเลยค่ะแม่หนูตาแม่ แม่ตาไหม
ค่ะ แม่ไม่กล้า มันกล้าหาญมากค่ะ
ฮึ
ให้อาหาร สิงโตกันนะทุกคน เราตรงไหนดี
ตัวขาวไม่ตัวขาวมันน่ารักอ่ะ
ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะให้ อุ้ย ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ค่ะ แม่
อุ้ย แย่งกันแล้ว
มันน่ารักมากเลยตัวสีขาว
ว้าว ทุกคนดูดิ
มันดังน่ารัก
น้องเหมือนฝันคะ ดูมันกินแล้ว ว้าว กินแล้ว
ดูตรงนี้สิ
ว้าว
เฮ้ยเอาเอา ไปเลยไปเลย
ตับหน่อยได้ไหม
รู้แล้ว
เงี้ บ
อร่อยเลยนะทุกคน กินกันอร่อยเลยนะ ดูเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ป๊าป๊าขายหน่อยได้ไหม ป๊ามาแขน ป๊าแขนหน่อยได้ไหมคะ
ป๊าป๊าเข็น เขาบอกป๊าป๊าเข็นหน่อยได้ไหมไม่ได้จะเอาน้ำแข็ง สวัสดีเจ้าลิงน้อย <laughs> เราเดินมาเจอกับนกยุงลำแพนทุกคน
หนูไปดูหน่อย
นกยุงเขาปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวนี้สวยมาก หันหน้ามาให้ดูหน่อย
ว้าว เขากำลังหาคู่อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหันหน้ามา ว้าว สวยมากเลย
สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยเห็นไหมตอเราให้กินเนื้อนี่ไง
จระเข้ตัวใหญ่มาก
เขาให้ตอเราให้นี่ไง
ทุกคนดูดิจระเข้ตัวใหญ่มาก
นี่ไงคะ นี่ไงเขาให้อาหารตอโลให้ เขาให้ตอโลให้
จระเข้มีหลายร้อยตัวนะเพื่อนๆ
แบบนี้ไงเขาหนูเห็นว่ามีเนื้อด้วยหนูเห็นมีเนื้อด้วยอ่ะ หนูเห็นมีเนื้อด้วยอะค่ะ เห็นไหมตรงนั้นน่ะมีการแสดงตรงอาหารอาหารอยู่ตรงนั้นน่ะ อาหารอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมอาหารปิดแล้วขอดูหน่อย
จระเข้ตัวใหญ่ทุกตัวเลยนะทุกคน
มีอันนั้นมีอาหารตรงนั้นด้วยอ่ะ
ว้าวหลายตัวเลยอะทุกคน
มีอาหารตรงนั้นด้วยหนูอยากให้อ่ะ
ก็เหมือนหุ่นยนต์เลยแม่ดูดิ ตัวนั้นยังคาบอาหารอยู่เลยอ่ะ
หนูหนูอยากไอ้นี่แม่ได้ไหม
ถ้าเกิดน้องเหมือนฝันลงไปนี่หายเลยนะ
หายดิ เอาไหมลงไปไหม
ลงไปทำไมล่ะแม่ดูหนู มามา แม่ดูหนู
ดูว่าไงลูก
หนูว่าหนูจะบาดมือ
เมื่อกี้เขาทำอะไรกันน่ะ โว้ว
ตัวนี้จะจะลงน้ำเหมือนกัน
นี่นี่ตัวนี้ก็จะไปลงน้ำเหมือนกัน
ได้ตัวไหน
อันตรายน่ากลัวปลาเหมือนฝัน เฮ้ย นี่น้องเหมือนฝันดูนกยุง
นกยูงไม่ตายหรอก
นกยุงขาว สวยมากอะ
วันนี้จะมีนกยูงไปดูนกยูงที่นี้กันเถอะ
เรา เข้ามาให้อาหารคาปิบาร่ากันนะทุกคน
อันนี้หาน้องใช่ไหม
ให้พี่คาปิบาร่าเลยค่ะลูก
บ๊าบ้าให้ไหม
หนูก็ป๊าป๊าก็อยู่กับหนูไง
ป๊าป๊าจะให้สิ ข้ามา ตัวไหนดีให้ตัวไหนดี เป็นจะกินหญ้า
ระวังเหยียบขี้คาปิบาร่า ให้ป้อนคาปิบาร่าค่ะ มาแล้ว เฮ้ย
ในน้ำมีไหม
นี่ค่ะ ป้อนเลย
ป๊าป๊าให้สิ
มามาป๊าป๊าให้นี่คาปิบาร่าอ่ะกิน โอ้
อืมไม่ให้หนูบ้างเหรอ
โอ้
หักเลยป๊าป๊าไปให้ตัวอื่นบ้าง
ให้ตัวอื่นบ้างนู่นให้ตัวนู้นบ้างตัวนู้นตัวเล็ก
ตัวนี้ตัวเล็กเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มัน
อ่ะให้เลย
น่ารักจัง น่ารักหน่อย
ให้เลย
มาตัวไหนอีกอ่ะ
ตัวนู้น
ตัวนู้นเหรอ ตัวนี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ
ว้าวน้องเหมือนฝันใจดีจังเฮ้ยคาปิบาร่าจะหอมน้องเหมือนฝัน ระวังมือ ระวังมือค่ะลูก เราอย่าไปใกล้ปากมันมาก แล้วก็ปล่อยให้แล้วก็ปล่อย
แล้วต้องไปเหรอ หลุดแล้วอ่ะ
กินหล่นด้วยนะ เนี่ยให้ตัวนี้บ้าง ตัวนี้อ้วนมาก
ให้จีหนูปอมปอมปอม ตัวนี้อันสุดท้ายอ่ะ
ปล่อยมือ เฮ้ยไปให้ตัวนู้นบ้างตัวนู้นตัวเล็กนั่งเหงา
คุณเล่นเหงาจัง
ตัวเล็กนั่งเหงาเลย อันสุดท้ายกินซะ อ้าวหล่น
ต้องทำแบบไหนคะ
โอเคเอาหล่น
หนูให้เองนะให้เอง
อ่า โอเคปะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันจะมาเอาหมดแล้วครับ
ไม่อยาก หมดแล้ว
หมดแล้วครับพี่คาปิบาร่าแครอทหมดแล้ว จับได้นะ ปะ
หนูจับก่อน บ๊ายบายนะ
In the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
ไปแข่งได้ไหม ทำไมล้อมันหลุดคะ
และนี่ก็จะเป็นเจ้า
เพราะว่าอะไรล้อมันยังไม่หลุดข้างนึงเลยค่ะ
แกะบาบารี เขาจะอยู่ตามเทือกเขานะทุกคน
นั่งได้ไหม
แกะบาบารี นี่แกะเหรอเนี่ย
ทำไมล้อมันหลุดคะหนูเหนื่อยอ่ะ หนูไม่ต้องแม่หา แต่หนูอยากนั่งแล้วนะ
เฮ้ย
ทำไมมันพังคะ อืม
นี่ เจ้าลิงโหน เจ้าลิงโหนสู้กันใหญ่ หุยหุย
ฮะหนูอยากกินลูกยิ้มอ่ะ
หุย หุย หุยเขาซนกันใหญ่เลยอ่ะ
อะไรนะ
เขาซนกันใหญ่เลยอ่ะปะ นี่ก็จะเป็นเจ้าอาบาก้านะครับทุกคน อาบาก้ากำลังทำอะไรกันน่ะ
อัปปะก้าเหรอ ทำไมแล้วฟันน้ำลายอย่างหน้าอีกล่ะ
อาบาก้าเยอะมาก นี่ตัวลามะนะทุกคน ตัวลามะ แม่เคยเห็นตัวลามะปะ
อะไรนะ เวลามักเหรอ
ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้อง
เย้
ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม
แรงใจแรงใจให้ช่องน้ำอ่านหายชาแนลด้วยนะบ๊ายบาย จุ๊บ
บาย
บ๊ายบ เย้ วิ่งวังวิ่งวัง แล้วเจอกันใหม่นะคะ